ขณะเดินทางกลับ ซุนเหมิงกำลังควบคุมความเร็วของรถอย่างตั้งใจ เธอไม่กล้าส่งเซียวชูหรานกลับบ้านเร็วเกินไป เพราะกังวลว่าถ้ากลับเร็วเกินไป เย่เฉินที่เหยียนจริงคงขึ้นเครื่องไม่ทัน ถ้าเซียวฉังคุนกับหมาหลานโง่เง่าขึ้นขั้น ส่งข้อความไปถามเย่เฉิน ความพยายามทั้งหมดของเธอคงพังทลาย ดังนั้นเธอจึงคิดว่าตราบใดที่เซียวชูหรานอยู่กับเธอก่อนเครื่องบินขึ้น และไม่มีการติดต่อกับโลกภายนอก ความเสี่ยงทั้งหมดก็จะหมดไปโดยธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุในครั้งนี้ พวกเขายังใช้การเชื่อมต่อเพื่อถอดและซ่อมโมดูล Wi-Fi ของเครื่องบินที่เย่เฉินกำลังโดยสารอยู่ข้างหน้าอีกด้วย ปัจจุบัน เที่ยวบินข้ามมหาสมุทรหลายแห่ง มีบริการอินเทอร์เน็ตทั้งแบบฟรีและเสียค่าบริการ โดยทั่วไปแล้ว ห้องโดยสารชั้นหนึ่งจะมีอินเทอร์เน็ตให้บริการฟรี หากไม่ได้ปิด Wi-Fi บนเครื่องบินลำนี้ เย่เฉินอาจได้รับข้อความตลอดการเดินทาง หลังจากปิดฟังก์ชัน Wi-Fi แล้ว ผู้โดยสารบนเครื่องบินทุกคนจะสูญเสียการติดต่อกับโลกภายนอก เป็นเวลา 10 นาที หลังจากเครื่องขึ้น และจะไม่สามารถติดต่อได้จนกว่าเครื่องบินจะลงจอด 17:30 นาทีเครื่องบินที่เย่เฉินโดยสารอยู่ออกเดินทางตรงเวลา 10 นาทีต่อมา เครื่องบินก็ไต่ระดับขึ้นไปถึงระดับความสูง 3,500 เมตร และโทรศัพท์มือถือก็สูญเสียสัญญาณไปโดยสิ้นเชิง ปิ่นปักผมบนศีรษะของซุนเหมิงเหมิงสั่นเล็กน้อย 3 ครั้ง นี่คือวิธีการสื่อสารที่พวกเขาตกลงกันไว้ ภายในการสั่น 3 ครั้ง หมายความว่าเย่เฉินกำลังอยู่ในภาวะขาดการเชื่อมต่อ ดังนั้นเธอจึงเร่งฝีเท้าและส่งเซียวชูหรานไปที่บ้านของทอมสันหยีปิน เซียวชังคุณกลับมาถึงบ้านแล้ว และกำลังดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่นกับหมาหลาน เมื่อเห็นเซียวชูหรานเดินเข้ามาเพียงลำพัง ทั้งคู่ก็หันไปมองทันที เซียวชังคุณพูดพร้อมรอยยิ้ม โอ้ ลูกสาวฉันกลับมาแล้ว คราวนี้เธอไปเที่ยวเหยียนจริงสนุกไหม เซียวชูหรานยิ้มเล็กน้อย ดีมาก มาหลานมองซ้ายมองขวา แต่ก็ไม่เห็นเงาของเย่เฉินอยู่ข้างหลัง ถามด้วยความประหลาดใจ สาวน้อย เย่เฉินกลับมาแล้วเหรอ ไม่ เซียวชูหรานจัดทรงผมอย่างไม่เป็นธรรมชาติ และกล่าวว่าเย่เฉินไปออสเตรเลีย คุณหงขอความช่วยเหลือจากเขา บอกว่าเพื่อนต้องการให้เขาช่วยดูฮวงจุ้ย ฉันจึงกลับมาคนเดียว เมื่อเซียวชางคุณได้ยินคุณหง เขาก็รีบถามเขาว่า คุณหงหวู่ใช่ไหม ใช่ เซียวชูหรานพยักหน้า เซียวชางคุณกล่าวด้วยรอยยิ้ม โอ้ ท่านอาจารย์หงหวู่และเย่เฉินมีความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆครับ ลูกค้าบางคนมักจะนึกถึงเขาอยู่เสมอ ไม่เลวเลย ในความเห็นของเสี่ยวชางคุณว่า เขาจะสามารถกลับมาเป็นรองประธานบริหารของสมาคมศิลปะการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดอีกครั้งได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์หงหวู่เต็มใจที่จะช่วยเขาหรือไม่ ฉันเคยทำเรื่องอื้อฉาวมาก่อน และถูกปลดออกจากสมาคมนักประดิษฐ์และจิตรกรรม แต่ทุกคนรู้กฎที่ไม่ได้พูดออกมาในแวดวงนี้ดี ถ้าคุณถูกปลดออกจากตำแหน่งตอนที่พายุรุนแรงที่สุด คุณจะมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งอีกครั้ง หลังจากพายุผ่านไปในช้า ขึ้นอยู่กับว่าผู้บังคับบัญชาจะยอมให้โอกาสนี้กับคุณหรือไม่ เซียวชางคุณรู้ว่าเขาไม่มีรากฐาน แต่ตราบใดที่อาจารย์หงหวู่ช่วย ก็จะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ดังนั้น ตราบใดที่เย่เฉินและหงหวู่ยังคงรักษาความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกัน เขาก็รู้สึกว่ายังมีโอกาสสำหรับธุรกิจของเขาอยู่ เซียวชูหรานคงพอจะเดาได้จากสีหน้าของพ่อ แต่เธอก็รู้ดีว่าพ่อแม่ของเธอกำลังจะจากจินหลิงไป และอาจจะไม่มีวันกลับมาอีก ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาด ก็เป็นเพียงก้อนเมฆที่ลอยผ่านไป